เรากูใส่แค่หนึ่งเอส
ปืนอะไรอ่ะ เอส สี่เลยเหรอโหนายโกงคนอื่น
ตึกนี้มีคนวะ ฮะ
ใครมี เอส หนึ่งยืม
ไอ้แดมอยู่แถวไหนวะ
ขอยืม เอส หนึ่งหน่อยครับ
เออ
คนหัว
ทำไม
Stay
dead.
Stay dead, you fool.
แค่นี้อ่ะ
โอ้เกือบตาย
เรียนมีค่าคือยิ่งปาดเดียวหมดเลย
นี่หัว เอส สองหาแรกตัว เอส สองครับ
อะไรนะ
เข้าเข้าไม่ได้ด้วย
เอามีดแค่มา
ตัวละครอาจจะหัวร้อนอะไรสักอย่างก็ได้ ถือว่าทำไมโหดเกิน ไป
ไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งเนาะ ปรับเด็กเหี้ย
ที่ไอ้พยัคฆ์ขาวที่
พยัคฆ์ขาว
ที่ของมันนะ ที่มาหน่อย ที่มาหน่อย ที่มาหน่อยเดี๋ยวซ้อย
ตีมีตียังไม่ตีกูเลย
ไปแล้วไง
เดี๋ยวผมซ้อยเดี๋ยวผมซ้อย
พี่พยัคฆ์ขาวครับ
ให้บอกกัน
ได้ไหมฮะ พี่พยัคฆ์ขาวฮะ
พี่ชายที่ของมันหน่อย
เป็นไรอ่ะ
พี่พยัคฆ์ขาวแม่งโดนหนึ่งแล้ว
พวกกัน
เออเล่นเมื่ออะไรให้
ไม่เห็นในการมันเล่นไงพยัคฆ์อยู่เลย
แล้ว รับพี่หน่อยนะ
พี่ตีพี่ตีตีผมนะ
เออแต่กูอยากรู้
พยัคฆ์เห็นในการเล่นไก่พยัคฆ์อยู่เลย
หนึ่งเอส
สิบสามสิบสามด้วยพี่สิบสามด้วยพี่
มึงนึกยังไงมึงมึงจะมาพังกับพวกมันเนี่ยหาไอ้เหี้ยการ
ไม่ใช่พี่ตี้มา
ตีไปยัง
หา
พี่ตีตีเลขสิบสามไปหน่อยพี่
พี่ชายอ่ะ
จะเล่นด้วย
เดี๋ยวผมไม่ได้หรอ
วางหมดอ่ะกูไม่สนหรอก
ตีปะ
ไม่ไม่ไม่อยากไม่อยาก
ตีไปปะ
กับคนโหดอ่ะ ไม่ไม่อยาก
ตายทำอะไรกันนะ
อืมกูเชื่อแล้ว
ว่าไม่ของ
โคตรเชื่อเลย
เรื่องนี้ถูกเตะ
ในโหมดคิตตี้
ถูกเตะ
นายมาใหม่มาผลชอบไอ้บ้าผมชอบ
พี่พี่พี่ตีพี่ตีตีเลขสิบสามไปหน่อยเดี๋ยวมันจะเล่นด้วยพี่
ตาย ตายไปแล้ว
ไม่ฟัง
ห้าเอสจริงหรือเปล่า
ลูกอีไดมีหัว
ไม่ฟัง
ลูกอีไดมีหัวให้ค่อยไหม
ที่เกือบตาย
บนสุดเหรอ
เขาไม่มีหัว เขาหอหัวเลย
ไม่ต้องใช้
พยัคฆ์อยู่ไหนพยัคฆ์อยู่ไหน พยัคฆ์อยู่ไหนวะ
ใช้
แกนแกน
หัวเอส
โน่นใช่โอเค
มีปืน เอส สามหาแรกหัว เอส สามครับ
อะไร
มีปืน เอส สามหาแรกหัว เอส สาม
มีได้สามหาแรกหัวสามมาเลย นะนะ
ฟังเลยฟัง
กามมีฟันกูเหรอ
เล่นเสียงอะไรปะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไอ้
ไหนได้ยินเลยจริง
ไหนวะ
รักกันจริงๆฟันเนี่ยตายอ่ะ
เตียตายนะมีห้าสิบเหรอ
แล้วสัก
คนไหนอะไรกูตีมึงอยู่
ฟัน
อ่ะไม่ใช่มึงเหรอคนเนี้ยหายแล้วกูตีใครวะเนี่ยมึงชื่ออะไรกูไม่รู้กูตีกับคิริโตะกูเนี่ย
ที่มึงใส่อยู่อ่ะ
ตายวะ
โอ้
มึงไม่
หันไม่มองมึงอ่ะ
โอ้พี่จิมเอา
ไม่ก็ผมจริงๆผมไม่ต้อง
เจนี่เก่งเจนี่เก่ง
ใช้หมัดก็ต่อยตายภายในครั้งเดียวด้วย
เชื่อบ้า
แล้วผมเป็นไซตามะ
ใจตกถึงกลางตุ่มอ่ะเมื่อกี้
มึง
ยิงไม่รู้พุทธกูจะแตก
เอาไปหนึ่ง
ถอยก่อนนะ
ฮะ
ไอ้ยูใส่สองเองไอ้สัส
ไอ้เฮียนี่เล่นสี
โอ้ยชื่อหนึ่งตัวพัน
แตกเหรอ
ถ้าเกิดเอาบัตรให้อีกก็
พี่ชาย
ไหนวะอ๋อ
I love you
มีหัวตัว
User left your channel.
ไม่ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูกูกูจะตายกูหนีก่อนไงตั้งหลัก
จะตายอ่ะอ้าวไม่ตายวะ
อ่ามันยิงกูไอ้สัตว์นี่
Stay dead, you fool.
เอ็กมาแล้วเอ็กมาแล้วมันจะฟันกูแปะสัตว์เอ็กมันก็ไม่ได้เก่งหรอกถ้ากูมีวีก็นั่นแหละ
เทรดเปล่าเทรดเปล่าเทรดเปล่าเทรดดูเปล่าเนี่ยไม่เข้าค้างด้วยมาดูมาดูมาดูดิ
Dead, you fool.
ดูเปล่า
User left your channel.
ดูเปล่าดูเปล่ามาดูเปล่า
User joined your channel.
เนี่ยไม่เข้าค้างด้วยมาดิมาดิมาดูนั่นก็ไม่มาดู
กูแตกพุทธกูแตก
โอ้ไอ้เหี้ยกูเล่นในท่ากูว่าผิดกูหาว่ากูเล่นพันอะไรพวกนี้อีกพี่สี่ลงมาห้องสามเดี๋ยวโดนขอดูเหมือนกับพี่สี่โดนรวบมันนะไปเล่นกับพี่ซีเดี๋ยวไปโอ้พี่ซี
User left your channel.
ถึงแบบตะตุ่มอ่ะ
ศูนย์สามเหงาเออเอ้าไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่
จะขายไม่ขาย
ชื่ออะไรพุทธแตกแตกสามแตกไม่ได้เหี้ยเลยข้อมึงอ่ะกูไม่ฟันแล้วไอ้สามไม่ฟันแล้วเหี้ยไม่เคยได้ของเลยไอ้สัตว์เก้าเคนมาชิว ยากู
Oh, the savagery!
ยากูดีแต่เหมือนกันแต่เหมือนกัน
No turning back now.
ยากูดีอยู่ มาเด้